สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรกรออนไลน์กับดิฉันช่อเอื้องดลชนกจันทรงค่ะ พบกันในทุกๆวันนะคะ ทางช่อง MOAC TV นะคะ เวลาดีๆ เช่นนี้ 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา30 นาทีค่ะ เรานำเรื่องราวทางด้านการเกษตร เทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมที่น่าสนใจ รวมไปถึงข่าวสารนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบในทุกๆเช้าค่ะ และช่วงแรกเช่นเคยอัปเดตในเรื่องของข่าวสารนะคะ ข่าวแรกวันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับต้นกวนอิมค่ะ คนโบราณนะคะก็มีความเชื่อค่ะว่าบ้านใดนะคะปลูกต้นกวนอิมทองไว้แล้วเนี่ยนะคะจะสร้างให้เกิดโชคลาภที่ดีและที่สำคัญ วันนี้ค่ะต้นกวนอิมทองสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้อีกหนึ่งช่องทางด้วยค่ะ คนโบราณเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นกวนอิมทองไว้ประจำบ้านจะทำให้คนในบ้านมีฐานะดี เกิดความร่ำรวย เพราะต้นกวนอิมเป็นไม้นำโชค และของมีค่ามาสู่คนในบ้าน จากความเชื่อดังกล่าวทำให้คนในหมู่บ้านหนองอ้อตำบลโป่งผา อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย หันมาปลูกต้นกวนอิม หรือไผ่กวนอิมในเชิงพาณิชย์กันมากขึ้น เพราะมองว่าสามารถสร้างรายได้เสริมได้เป็นอย่างดี โดยมีนางอัมพรสมบูรณ์เกษตรกรแห่งบ้านหนองอ้อ เริ่มปลูกเป็นคนแรก ซึ่งปัจจุบันมีชาวบ้านปลูกไผ่กวนอิมมากกว่า 60 ครัวเรือน โดยเหรียญทองเนมมหาวัน ประธานกลุ่มเกษตรกร ปลูกไม้กวนอิมบ้านหนองอ้อ ตำบลโป่งผา อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย บอกว่าการปลูกมี 2 วิธีคือ ปลูกในกระถางเพื่อประดับภายในและภายนอกอาคาร และปลูกในแปลงปลูก โดยมักจะนิยมปลูกไว้บริเวณหน้าบ้าน เพราะจะได้เป็นเสน่ห์แก่บ้าน ซึ่งก็ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเหมือนกัน แต่ในอัตราส่วนที่ต่างกันเท่านั้น ส่วนราคาจำหน่ายเหรียญทองระบุว่าขึ้นอยู่กับแต่ละประเภท ซึ่งเป็นราคาขายส่งจากแปลงปลูก ถ้าเป็นไม้ชั้นเริ่มตั้งแต่ 2 ชั้น ราคาจะอยู่ที่ 15 บาท สูงสุด 9 ชั้น สนนราคา 1,000 บาท ส่วนไม้สานรวม 20 เส้นยาว 30-50 เซนติเมตร ราคาอยู่ที่ 45 บาท ถ้ายาว 100 เซนติเมตร ราคา 150 บาท ถึง 180 บาท แต่หากสั่งจองคราวละจำนวนมาก ราคาก็อาจจะลดหย่อนลงได้ค่ะ ไม่น่าแปลกใจเลยนะคะทำไมทางด้านเกษตรกรที่บ้านหนองอ้อเนี่ยนะคะถึงปลูกต้นกวนอิมทองเยอะขนาดนี้นะคะเป็นเพราะว่าราคาสูงและที่สำคัญนะคะสร้างความเป็นมงคลให้กับหมู่บ้าน หรือว่าผู้ที่นำไปปลูกได้อีกด้วยค่ะข่าวต่อไปค่ะเป็นเรื่องราวของทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็ได้มีการเตรียมดันยางไทยนะคะให้เป็นศูนย์กลางของอาเซียนค่ะ นายยุคลลิ้มแหลมทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่า รัฐบาลยังยึดหลักการไม่แทรกแซงราคา เพราะเป็นการบิดเบือนกลไกตลาด แต่จะสร้างอำนาจการต่อรองราคาให้แก่เกษตรกร เพราะเชื่อว่าการขนส่งที่สามารถเชื่อมต่อได้หลายประเทศ จะทำให้ไทยมีโอกาสเป็นศูนย์กลางยางพาราในอาเซียนขณะเดียวกันเตรียมตั้งตลาดกลางยางพาราในทุกจังหวัดด้วย ซึ่งน่าจะเห็นเป็นรูปธรรมก่อนการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ปี 2558 ขณะเดียวกันจะเร่งพัฒนาการดูแลระบบการผลิตยาง และกระตุ้นให้นักลงทุนเข้ามาลงทุนมากขึ้น และเพิ่มการนำเข้าเพื่อนำไปแปรรูปส่งออก ส่วนความคืบหน้ามาตรการ ปล่อยสินเชื่อ ปลดดอกเบี้ยให้แก่กลุ่มสหกรณ์การเกษตร และภาคอุตสาหกรรมแปรรูป รวมวงเงิน 20,000 ล้านบาท กระทรวงการคลังกำลังหารือกับ 2 ธนาคารรัฐ วางหลักเกณฑ์การปล่อยสินเชื่อให้แล้วเสร็จในเดือนนี้ คาดการณ์ว่าจะช่วยเพิ่มปริมาณการใช้ยางได้อีก 500,000 ตัน จากเดิมที่ใช้ยางในปัจจุบันจำนวน 500,000 ตันในปีหน้า
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะต่อไปคงไม่ต้องกังวลแล้วนะคะในเรื่องราวของราคายางพาราค่ะเอาเป็นว่านะคะถ้ามีความคืบหน้ายังไงทางด้านรายการเกษตรกรออนไลน์จะนำมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนค่ะต่อไปนะคะเป็นเรื่องราวของทางด้านการจัดโซนนิ่งค่ะทางด้านแปลงเกษตรจะน่าสนใจยังไงนั้นติดตามได้ในข่าวต่อไปค่ะ
ในรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชน นายกรัฐมนตรีชี้ว่าการจัดเกษตรโซนนิ่งเป็นการแก้ปัญหาภาคเกษตรกรรมไทยในระยะยาวที่สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรได้ ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุนโยบายดังกล่าวจะประสบความสำเร็จได้ถ้าภาครัฐและเกษตรกรต้องทำความเข้าใจร่วมกันในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเพาะปลูกและยังเป็นการวางระบบเกษตรกรรมเพื่อเพิ่มรายได้และลดต้นทุนการผลิตซึ่งจะช่วยบรรเทาปัญหาสินค้าเกษตรล้นตลาดด้วยนายยุคลลิ้มแหลมทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยกตัวอย่างว่าไทยมีพื้นที่ปลูกข้าว 70 ล้านไร่แต่มีเพียง 43 ล้านไร่ที่เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมดังนั้นในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมทางด้านกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้าไปปรับในพื้นที่ดังกล่าวสามารถปลูกพืชชนิดอื่นได้ด้วยซึ่งการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเพาะปลูกจะใช้นโยบาย Smart Farmer ในการทำความเข้าใจกับเกษตรกรอีกด้วย
ก็สำหรับในเช้าวันนี้นะคะพอหอมปากหอมคอค่ะนำมาฝากกัน3ข่าวนะคะหวังว่าคุณผู้ชมคงจะชื่นชอบสำหรับในช่วงแรกนี้นะคะต้องขออนุญาตพักเบรกกันสักครู่ค่ะและเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมีเรื่องราวที่น่าสนใจทางด้านการเกษตรนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 2 ค่ะ กับรายการเกษตรกรออนไลน์ยังอยู่กับดิฉันช่อเอื้องดลชนกจันทรงค่ะคำถามนะคะคือคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยนะคะจะต้องชอบในเรื่องราวของการปลูกต้นไม้แน่นอน แต่ว่าบางคนในกรุงเทพหรือว่าในเมืองกรุงเนี่ยเวลาปลูกต้นไม้แล้ว กลับไม่มีเวลาดูแลหรือว่าไม่มีเวลาลดน้ำต้นไม้ค่ะ วันนี้นะคะทางรายการค่ะก็เลยจะนำคำตอบนำมาฝากคุณผู้ชม มีเครื่องหนึ่งเครื่องที่มีชื่อเครื่องว่าเครื่องรดน้ำต้นไม้จากพลังงานแสงอาทิตย์ และเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้หรือว่าในวันนี้เนี่ยนะคะเรากำลังอยู่กับอาจารย์ใบนะคะผู้ที่จะนำข้อมูลที่น่าสนใจนำมาฝากเราอีกแล้วค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะวันนี้ขออนุญาตเชิญอาจารย์มาพูดคุยในเรื่องราวของเครื่องรดน้ำต้นไม้พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ อาจารย์คะคำถามแรกเลย เครื่องนี้มีที่มาที่ไปแนวคิดยังไงบ้างคะอาจารย์
คือ ผมอยากจะให้เด็กๆหรือก็เน้นที่เด็กนะครับว่า
ค่ะ
ลองสร้างสิ่งประดิษฐ์อะไรที่เขาสามารถทำได้เอง เด็กที่ผมพูดถึงขณะนี้ก็น่าจะเป็นสัก
ค่ะ
มัธยม1 2 3อะไรเนี่ยครับทำได้ละ
ค่ะอาจารย์
ให้เขา ลองดูว่า สิ่งประดิษฐ์ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยแต่เขาปรับเปลี่ยนจนมันใช้งานได้
ค่ะ
มันสำเร็จแล้วออกมาแล้วมันน่าภูมิใจ
ค่ะ
โจทย์เดิมมีอยู่ว่า เราคิดว่าคนที่อาศัยอยู่ตามคอนโด ตามตึก
ค่ะ
หรือ พื้นที่ที่ไม่มีที่จะปลูกอะไรได้มากนักนะครับ
ค่ะ
ส่วนมากนี่ผมก็นึกถึงตึกสูง ส่วนใหญ่คนเนี่ยจะอยู่ในที่พักอาศัยในกรุงเทพเนี่ยครับ แค่ช่วงเวลาวันทำงานเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะกลับไปบ้านต่างจังหวัดหรือมีภารกิจอื่น
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
หรือใครที่ไม่ได้กลับบ้าน 2-3 วันเนี่ยถ้าเขาปลูกต้นไม้อะไรไว้ที่ระเบียงเล็กๆ
ค่ะ
7 ต้น 9 ต้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะอาจารย์
อยากจะไว้ชื่นชมให้มันเป็นไม่ว่าจะเป็นสวนครัวหรือจะให้ออกดอกบ้านเนี่ย มันจะพลาดตรงที่ว่าถ้าเขาลืมรดน้ำต้นไม้สัก 2-3 วันติดกัน
ค่ะอาจารย์
มันจะเดือดร้อนแน่ๆ
ค่ะตายแน่นอน
เพราะว่าบางฤดูใช่ครับบางฤดูเนี่ย
ค่ะ
แดดแรงมากแล้วก็ต้นไม้อยู่ไม่รอด3 วัน
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาความสามารถของเด็กเนี่ยลองให้เขาทำเครื่องที่สามารถจะ เปิดให้น้ำไหล แล้วก็มีต่อท่อไปเป็นท่อเล็กๆนะครับไปตามกระถาง7 ต้น 9 ต้นที่ว่าเนี่ย
ค่ะอาจารย์
พอเปิดน้ำท่อเล็กๆน้ำจากสายยางนั้นก็จะไหล แยกย่อยไปที่ต้นไม้แต่ละต้นซึ่งก็วันหนึ่งเนี่ยให้เวลาสัก2 นาที 3 นาทีเขาก็พอละที่จะมีน้ำพอเพียงที่จะอยู่ได้
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เพราะนั้นก็โจทย์มันอยู่ตรงนี้ว่าจะรดน้ำต้นไม้ยังไง
อืมอย่างนี้นี่เอง
ทีนี้เราลองนึกภาพนะครับว่า
ค่ะอาจารย์
ก๊อกน้ำในห้องน้ำตามห้างหรือที่โรงแรมที่ทันสมัยหน่อยเนี่ย
ค่ะ
เราเอามือไปใกล้ๆเนี่ยน้ำจะเปิดเอง
ก็คือมีตัวเซ็นเซอร์
ใช่ครับคือเซ็นเซอร์แต่เซ็นเซอร์ไม่ได้ไปเปิดน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในความเป็นจริงก็จะต้องมีประตูน้ำไฟฟ้า
อ๋อค่ะอาจารย์
ต้องเรียกคำนี้เลยก็คือภาษาอังกฤษเรียก solenoid valve
ค่ะ
ก็คือวาล์วหรือประตูน้ำเนี่ยที่เปิดด้วยพลังงานไฟฟ้า
ค่ะอาจารย์
ที่เราเห็นเซ็นเซอร์นั้นก็ไปเปิดประตูน้ำซึ่งซ่อนอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็ให้น้ำไหลเป็นช่วงเวลาสั้นๆไอ้ประตูน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเมืองไทยไม่มีการผลิต
ค่ะอาจารย์
เรานำเข้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นประตูน้ำขนาดเล็กที่เราเห็นที่ผมยกตัวอย่าง
ค่ะ
หรือเป็นท่อใหญ่4 นิ้ว8 นิ้วอะไรเนี่ยก็มีประตูน้ำหมด ทีนี้ผมก็ลองให้เด็กทำประตูน้ำขึ้นมาเองด้วยฝีมือเขาเลย
ค่ะอาจารย์
วิธีการก็คือไปรื้อ ฮาร์ดดิสก์ที่ไม่ใช้แล้ว
ค่ะ
เอากลไกที่เขาขยับได้เนี่ย เราใส่ไฟเข้าไป6 โวลต์หรืออาจจะต้องมากกว่านั้นหน่อยอาจจะต้องสัก9 โวลต์
ค่ะอาจารย์
พอหัวเขาขยับซ้ายขวาซ้ายขวาได้ตามที่เราเอาไฟใส่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมให้เอาหัวที่ขยับได้เนี่ย ไปหักท่อสายยาง สายยางที่ผมใช้เนี่ยเป็นสายยางสี น้ำตาลอ่อนๆที่เราเวลาที่เราให้เลือด เข้ามาพันแขนเราเนี่ยถ้าใครเคยมีประสบการณ์นี้จะนึกออก
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์
มันเป็นสายยางที่อ่อนมาก
ค่ะอาจารย์
มันเป็นสายยางเป็นท่อเล็กๆนะครับแต่มันอ่อน
ค่ะ
เพราะนั้นวิธีการผมก็คือให้เขามีถังน้ำอยู่ใบหนึ่ง เราเรียกว่าเป็นคอนเทนเนอร์ก็ได้นะครับ
ค่ะอาจารย์
ใส่น้ำให้ได้สัก20 ลิตร
ค่ะ
แล้วต่อท่อสายยางเนี่ยออกมาจาก
ตัวถัง
ถังน้ำนั้น
ค่ะอาจารย์
และก็มาผ่านตำแหน่งที่จะ พับสายและก็คลายสายได้ด้วยหัวฮาร์ดดิสก์ที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
คือผมใช้หัวฮาร์ดดิสก์นะครับใส่ไฟไปแล้วเขาก็จะหักท่อสายยางกับคลายท่อสายยาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นตอนที่เขาคลายเนี่ย น้ำจะไหลผ่านได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าผมตั้งเวลาเป็นช่วงจังหวะว่าให้เขาปล่อยน้ำนานเท่าไหร่เท่าไหร่ น้ำก็จะไหลจากถังที่เรา เก็บไว้เนี่ยนะครับไหลไปตามท่อเล็กๆแล้วก็ไปที่ต้นไม้แต่ละต้น
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของการตั้งเวลา ผมก็ไม่ได้ใช้การตั้งเวลาผมใช้ให้เขาอ่านแสงอาทิตย์เอา
อ๋อ
ระบบควบคุมเขาเนี่ยก็คือเช้าเมื่อไหร่พระอาทิตย์ขึ้น
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ซึ่งไม่ต้องจ้านะกันนะเพราะบางวันที่เป็นเมฆฝนก็
ค่ะ
ต้องพอเพียงที่จะสั่งให้เครื่องเนี่ยทำงาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะลดน้ำให้เราหนึ่งครั้งตอนเช้า
ค่ะ
ซึ่งเราคาดหวังว่ามันจะพอเพียงที่จะอยู่ได้ทั้งวัน
ค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นตัวระบบก็จะมีเท่าที่ผมพูดมาก็จะมีถัง
ค่ะ
มีท่อ
ค่ะอาจารย์
และก็มีส่วนพับสายกับปลายสายซึ่งตรงนี้แหละก็คือ ประตูน้ำไฟฟ้า
ค่ะ
ที่แทนที่ผมยกตัวอย่างตอนแรก
ค่ะอาจารย์
เพราะนั้นก็จะเปิดปิดได้
ค่ะ
ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งคือส่วนควบคุม
ค่ะ
ที่จะอ่านแสง ว่าตอนนี้เช้าแล้ว ก็ให้เริ่มทำงานทำตามขบวนการที่เราตั้งไว้
ค่ะอาจารย์
แล้วก็เลิก ทีนี้ ตัวพลังงานรวมทั้งหมดมันต้องใช้ไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงส่วนที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยผมให้ใช้จากแบตเตอรี่ขนาดเล็ก
ค่ะอาจารย์
ผมใช้อยู่เนี่ยลูกสีเทาๆคง ผมไม่แน่ใจว่าจะมีลูกให้ดูหรือเปล่าแต่ว่าจะเป็น แบตเตอรี่ขนาดสัก3 แอมป์นะครับไม่ใหญ่
ค่ะอาจารย์
แล้วต่อมาจากแผงโซลาร์เซลล์ขนาด สักประมาณ1ตารางฟุตนะครับก็ราคาไม่ถึง1,000
ค่ะอาจารย์
บาท
ค่ะ
ประมาณนั้นเพราะฉะนั้น ตัวระบบเนี่ยจะทำงานได้เอง ขอให้เราได้เติมน้ำไว้ในถังเก็บก็พอ
ค่ะอาจารย์
ถึงเวลามันก็จะทำงานเองเนี่ยครับคร่าวๆของทั้งระบบ
อืมอาจารย์คะทีนี้มีคำถามว่าตัวพระเอกของเครื่องนี้น้องอุ้นสังเกตเห็นอาจารย์จะใช้ในเรื่องของตัวฮาร์ดดิสก์ด้วยทำไมถึงเลือกตัวฮาร์ดดิสก์มาเป็นส่วนประกอบหลักในเครื่องนี้คะอาจารย์
ใช่ครับคือมันเป็นคำถามสุดฮิตเพราะว่า กลไกทั้งหมดที่ผมทำคือผมมีงานนี้มันเป็นซีรีส์ยาวเลย
ค่ะอาจารย์
เพราะว่า ผมใช้เอาฮาร์ดดิสก์เนี่ย มาชวนให้เด็กทำของเล่นขนาดนี้คือ50
ค่ะ
กว่าชิ้นละ
ค่ะอาจารย์
มีอะไรหลายอย่างมาก เพราะว่าฮาร์ดดิสก์ที่ผมได้มาเนี่ยคือผมก็ได้มาจากซาเล้ง
ค่ะอาจารย์
เพราะเวลาที่เราเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่ใส่เข้าไปในเครื่องเราตัวเก่าเราเนี่ยเราเกือบไม่เห็นความสำคัญเขาเลยทั้งที่เขาเองเนี่ย ยังพร้อมใช้งานอยู่เลยนะครับยังมีกลไกที่เชื่อถือได้
ค่ะ
มีประสิทธิภาพมากเลยขยับหัวอะไรได้แม่นยำมาก
ค่ะอาจารย์
เพียงแต่ว่า วันนี้ เขา ไม่เป็นที่พึงปรารถนาของเจ้าของคอมพิวเตอร์อีกแล้ว
ค่ะ
เราก็ถอดเขาทิ้ง
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเขาถ้ามีจิตใจคงเสียใจเหมือนกัน
แอบเสียใจ
เพราะมันยังดีอยู่เลยแล้วถ้าใครถอดออกมานะครับจะเห็นรูปข้างใน
ค่ะ ค่ะอาจารย์
วันนี้ถ้าใครฟังอยู่
ค่ะ
แล้วลองเปิดใน Google ดูแล้วเขียนฮาร์ดดิสก์ใช้ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้
ค่ะอาจารย์
ลองดูข้างในเวลาผ่าออกมาแล้วมันสวยครับ
ค่ะอาจารย์
มันสถาปัตยกรรมในนั้นมันสวยผมก็อยากให้เด็กเนี่ย
ค่ะ
เขารักการประดิษฐ์ เพราะนั้นถ้าเขางานแรกเขาคือเปิดฝาฮาร์ดดิสก์ออกมาได้แล้วเห็นข้างในได้เนี่ย ผมว่าจากนั้นเขามีวิธีคิดอีกเยอะเลยว่ามันจะไปทำอะไรได้จะทำกระดิ่งไฟฟ้าจะมาขยับหนังตะลุงจะมา
ค่ะ
ขยับปากตุ๊กตาได้หมดนะครับ
ค่ะ
นี่ครับผมก็เลยเห็นว่ามันเป็นของที่ถูกสตังค์ แต่มาทำประโยชน์ได้เยอะที่ต้นทุนมันเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วมันต้องหลาย ต้องเป็นพันบาทอะชิ้นนั้นนะครับแต่ว่าเราได้มาไม่กี่สิบบาท
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ
แล้วมีทั่วประเทศตรงไหนก็มีครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะทีนี้พออาจารย์พูดถึงในเรื่องของประโยชน์ของฮาร์ดดิสก์ไปแล้วล่ะแต่ทีนี้ต้องถามอีกเรื่องหนึ่งว่าแรงบันดาลใจในการนำเจ้าตัวฮาร์ดดิสก์มาใช้เนี่ยนอกจากเห็นถึงประโยชน์ของมันแล้วมีในด้านอื่นอีกไหมคะอาจารย์คะ
คือในกลุ่มเนื่องจากว่าผมทำงานชมรมสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้
ค่ะอาจารย์
คีย์ของเรื่องนี้ก็คือผมต้องพยายามมองหาของ ที่ทิ้งที่ผู้คนทั่วไปทิ้ง
ค่ะ
แต่ เราต้องมองหาคุณค่าของของที่เขาทิ้งเนี่ย มาทำประโยชน์
ค่ะอาจารย์
แล้วในบรรดาที่ของที่ทิ้งทั้งหมดเนี่ยทราบที่ผมเห็นในเวลานี้ยังไม่มีอะไรที่มีมูลค่ามากสุดเท่ากับของชิ้นนี้
ค่ะ
เพราะว่าเราซื้อมามัน 2-3 พันบาท
ค่ะอาจารย์
วันที่เราถอดออกเนี่ยมูลค่าก็ยังเท่านั้นอยู่นะครับเพราะว่าผม
ค่ะ
ย้ำเลยว่ามันยังใช้งานได้อยู่เพียงแต่ว่าความจุไม่เป็นที่พึงพอใจของเราแล้ว
ค่ะ ค่ะอาจารย์
เพราะนั้นมูลค่าเขายัง 2-3 พันอยู่แต่เราสามารถซื้อจากซาเล้งได้100
ค่ะ
บาทหรือ100 กว่าบาทเอง
ค่ะ อาจารย์คะทีนี้ตัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยเวลาที่สมมุติว่าเหมือนนกเอื้องเนี่ยอยากจะเอามาทำบ้างแหละเวลาที่เรานำตัวฮาร์ดดิสก์มาตอนแรกเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างคะทำความสะอาดเขาก่อนไหมหรือต้องมีการดัดแปลงอะไรก่อนไหมคะอาจารย์
ไม่นะครับแต่ว่ามันจะต้องใช้ทักษะของการ รื้อถอดประกอบซึ่งตรงนี้ผมว่าตอนนี้เด็กเราขาดประสบการณ์เยอะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะผมเองถ้าเอาตัวเองเป็นคนเอาเป็นตัววัดเนี่ยสมัยผมเด็กๆผมชอบรื้อของเล่น
ค่ะ <laughs> ค่ะอาจารย์
หรือของรื้อออกมาเป็นชิ้นๆ
ค่ะ
ตอนนี้เด็กไม่ค่อยมีอะไรให้รื้อ
ค่ะอาจารย์
ผมก็เลยชวนว่าแต่ว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันมีเรื่อง สำคัญนิดนึงว่าไขควงที่ใช้เนี่ยเขาทำมาพิเศษเป็นไขควงชนิด
ค่ะ ค่ะอาจารย์
6 แฉกปกติเราจะเจอ2แฉก4แฉกแต่ไขควงฮาร์ดดิสก์นี่มัน6แฉก
ค่ะอาจารย์
เพราะนั้นเราต้อง ยอมลงทุนครั้งแรกคือไปซื้อไขควงชนิดนี้มาซึ่งก็ 100 กว่าบาทไม่ได้แพง
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
เพราะนั้นพอได้มาแล้วเนี่ยเปิดมันจะมีสกรูอยู่ประมาณ6ตัว
ค่ะ
เพื่อเราจะเปิดฝาได้พอเปิดแล้วเนี่ย จากนั้น ต้องถอดแขนถอดแม่เหล็กมีแม่เหล็กในนั้นเนี่ยคือตรงนี้บอกไว้อีกนิดนึงว่า แม่เหล็กที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์เป็นแม่เหล็กที่เป็นแม่เหล็กถาวรที่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลก
ค่ะอาจารย์
เพราะว่าทำมาจาก ธาตุที่หายากชื่อ ไนโอดีเมียม
ค่ะ
เป็นตัวย่อ ND ครับอยู่ในตารางธาตุถ้าเราเรียนมาตอนเด็กก็จำได้
ค่ะอาจารย์
ตัวหนึ่งตัวนี้เป็นธาตุตัวหนึ่งในนั้น
ค่ะ
และแม่เหล็กที่ทำเนี่ยถึงว่าแพงก็คือทำมาจากโลหะหายากชิ้นนี้
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยมันเป็นกลไกที่มีประสิทธิภาพมาก ผมถึงได้ชวนให้เอามาทำอะไรเล่นครับ
อืมนะคะก็คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เด็กๆสร้างแรงบันดาลใจด้วยแล้วก็เรียกว่าสร้างผลงานด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับก็คือเขาทำได้เองอ่ะผมว่าเด็กๆถ้าเขาทำอะไรได้เขาจะรักการประดิษฐ์
ค่ะ
และเราก็จะได้ เห็นไม่เห็นเขาอยู่แต่หน้าจอคอมพิวเตอร์เล่นแต่เกม
ค่ะ
แล้วก็โตขึ้นมาจนจบมหาวิทยาลัยแต่ไม่เคยประดิษฐ์อะไรขึ้นสักชั้นชิ้นหนึ่ง
ค่ะอาจารย์
ก็เลยอยากได้
คะเดี๋ยว ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้น้องอุ้มขออนุญาตพักเบรกสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกันต่อนะคะอาจารย์คะ
ได้ครับ
ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่ 3 กับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะยังอยู่กับดิฉันช่อเอื้องดลชนกจันทรงนะคะแล้วก็แขกรับเชิญของเราค่ะอาจารย์ไบร์ทนะคะมาพูดคุยกันต่อในเรื่องราวของเครื่องรดน้ำต้นไม้พลังงานแสงอาทิตย์ค่ะทีนี้อาจารย์ขา คำถามอีกหนึ่งคำถามที่อยากจะทราบเหลือเกินค่ะอาจารย์คะในเรื่องราวของตัว
ครับ
ผลงานที่ออกมาเนี่ยก่อนหน้านี้ต้องมีในเรื่องราวของการทดลองมาด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ค่ะใช้เวลาการทดลองนานไหมคะอาจารย์คะตรงนี้
คือก็มัน เราทำอย่างอื่นมาก่อนนะครับเริ่มจากพอเรามีแขนฮาร์ดดิสก์เนี่ยเราก็ลองทดลองว่า
ค่ะ
ถ้าจะเพิ่มแรงหรือว่าดึงประสิทธิภาพออกมาสูงสุดจากเขา ใช้ไฟน้อยสุดแล้วก็ไม่อันตราย
ค่ะ
เขาจะ มีแรงได้มากน้อยขนาดไหน
ค่ะอาจารย์
อย่างมีชิ้นงานหนึ่งที่ใกล้ๆเคียงกับตัวนี้คือเกิดขึ้นก่อนตัวนี้ก็คือ
ค่ะ
ผมเอา หัวฮาร์ดดิสก์เนี่ย32ชิ้น
ค่ะ
ก็แปลว่ามาจากฮาร์ดดิสก์32เครื่องนะครับ
ค่ะอาจารย์
มาพับสายยาง
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เป็นน้ำพุดนตรี
ค่ะอาจารย์
32 ต้อง
ค่ะ
โดยเอาให้แต่ละหัวเนี่ยคือแต่ละ ช่องของน้ำพุเนี่ย ก็จะต่อกับตัวโน้ตของดนตรีเลยเพราะฉะนั้นเพลงหนึ่งดำเนินไปเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีน้ำพุตามหัวนั้นๆนึกถึงเพลงเล่นเปียโนอะไรสักอย่างนะครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์
เสียงเปียโนนั้นบรรเลงอยู่เนี่ย
ค่ะ
น้ำก็จะขึ้นมาเป็นสายตามที่คีย์ไหนคีย์ตามนั้นน่ะได้ถูกกดก็จะขึ้นตามนั้น
ค่ะ เป็นระบำน้ำพุนั่นเอง
ใช่ครับก็คือเป็นครับเป็นน้ำพุดนตรีจากหัวฮาร์ดดิสก์ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
ก็คือตรงนี้มันใกล้มันคล้ายกับไอ้ตัวเปิดปิดน้ำนี้
อืมค่ะ
ก็เลยเอามาทำเพราะว่าเดิมเลยถ้าทำดนตรีมันก็ ไม่ค่อยเห็นประโยชน์นัก
ค่ะอาจารย์
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้างั้นทำแค่ไม่กี่หัวแล้วก็มารดน้ำต้นไม้มันจะเป็นประโยชน์กว่าครับ
ค่ะอาจารย์คะทีนี้น้องอุ้มขออนุญาตย้อนไปในช่วงแรกที่อาจารย์บอกว่าสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้เนี่ย มีการเริ่มทำสำหรับน้องๆที่เรียนในระดับชั้นมัธยมตอนต้นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่านักเรียนหรือว่านักศึกษาที่มีอายุมากขึ้นกว่านี้การพัฒนาผลงานเกี่ยวกับตัวฮาร์ดดิสก์ก็ต้องมีการพัฒนาที่ต่อยอดเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่าอย่างตัวอย่างของ ที่เป็นงานที่ใช้กับมัธยมปลายเนี่ย
ค่ะ
ผมเอามาทำเครื่อง วัด แรงแผ่นดินไหว
อ๋อค่ะอาจารย์
คือที่ภาษาอังกฤษเรียก seismic sensor นะครับ
ค่ะ
ก็คือตัวนี้เอามาทดลองแรงที่เกิดจากการชน
ค่ะอาจารย์
แล้วต่อเข้าคอมพิวเตอร์ให้แสดงผลบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้
ค่ะ
ก็คือจากแค่หัวฮาร์ดดิสก์เนี่ยครับก็สามารถจะพัฒนาอะไรไปได้เยอะครับได้ทำเครื่องกำเนิดไฟฟ้า
ค่ะ
เพื่อจะต่อให้วิทยุดังเลยคือมีอยู่เยอะครับในพวกนี้แต่มันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรมนะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์คะทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราแปลงสมมติตอนนี้เราทำในเรื่องราวของเครื่องรดน้ำต้นไม้ถ้าสมมติแปลงไปเป็นเครื่องอื่นในเรื่องของการประกอบหรือว่าแยกชิ้นส่วนก็ต้องแยกให้ไม่เหมือนกันหรือเปล่าคะหรือว่าใช้ในการแยกส่วนเหมือนกันไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับเริ่มต้นก็ใช้แม่เหล็กกับแขนเหมือนกัน
ค่ะ
ผมยกอย่างให้ฟังคร่าวๆว่าผมเอาแขนนี้ กับแม่เหล็กทั้งชุดเนี่ย
ค่ะ
ต่อกับตุ้ม
ค่ะอาจารย์
22 ชิ้น
ค่ะ
ผมก็ไปติดตั้งไว้บนรางระนาดก็ให้เขาตีระนาดเองแทนคนได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ มันก็จริงๆกลไกมันก็แค่เอาไฟสั่งเคลื่อนที่เพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาสัญญาณมาจากไหน
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ก็คือมันก็จะเป็นเรื่องที่จะ ต่อกับความรู้ของน้องๆที่เขาเรียนทางอิเล็กทรอนิกส์หรือเรียนทางคอมพิวเตอร์
ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่างานคอมพิวเตอร์เราเนี่ยมันจะอยู่ในจอ
ค่ะอาจารย์
ทำแล้วมันจะไม่เห็นว่ามันเกิดมาเป็นผลิตผลอะไรเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเขียนอะไรก็จะอยู่บนจอภาพถูกไหมครับจะเรียกใครมาดูก็เรียกดูในจอภาพ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ไม่ว่าอะไรก็ตามเกิดขึ้นเฉพาะในจอภาพ
ค่ะ
ผมก็เลยจะต่อยอดว่า คนที่มีความรู้ทางคอมพิวเตอร์ดีๆทางอิเล็กทรอนิกส์ดีๆลองต่อแล้วมาควบคุมกลไกซึ่งกลไกเนี่ยก็ไม่ต้องลงทุนอะไรซับซ้อนเพราะเท่าที่พูดมาก็จะเกือบจะฟรีใช่ไหมครับเท่าที่เห็นก็คือถอดนู่นถอดนี่มาใช้เพราะฉะนั้นแต่งานเนี่ยจะออกมาคือแค่ในแง่ของโครงงานของนักเรียนเนี่ยมันจะตื่นตาตื่นใจกว่างานทั่วๆไปเยอะเลย
ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะมันมีการขยับเขยื้อนได้
ค่ะ
หรือล่าสุดเนี่ยผมส่งงานประกวดชิ้นหนึ่งที่วช.
ค่ะอาจารย์
เป็นการเอาแขนฮาร์ดดิสก์เนี่ยใส่เข้าไปในตุ๊กตาผ้า
ค่ะ
ปกติน้องคงนึกออกนะครับตุ๊กตาผ้าที่เราสวมมือนะครับ
ค่ะอาจารย์
สวมไปในมือแล้วเราเล่านิทาน
ค่ะ
ให้ตุ๊กตาผ้านี้ขยับ
ค่ะ
ทำนู้นนี่คือเป็นเรื่องเป็นราว ผมเอาหัวฮาร์ดดิสก์2หัวใส่ตุ๊กตา1ตัว
ค่ะอาจารย์
และผมทำตุ๊กตา4ตัวให้เขาคุยกันเป็นภาษา8ภาษาในอาเซียน
ค่ะอาจารย์
คือมันก็ไปได้เรื่อยๆครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าที่อาจารย์กำลังจะบอกเนี่ยก็คือไม่อยากจะให้น้องๆเนี่ยอยู่แค่อย่างที่บอกคือหน้าจอคอมอยากให้มาลงมือปฏิบัติจริงด้วยถูกต้องไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับมันจะเกิดงานขึ้น
เกิดงานก็คือเกิดผลงาน
แล้วนี่คือเป็นพื้นฐานของการคือประเทศเราถ้าจะพัฒนาไปทางอุตสาหกรรมเลยนะครับเราต้องฝึกคนให้ได้ทำอะไรอย่างนี้ได้
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ออกแบบเองคิดเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอาจารย์คะทีนี้ขออนุญาตกลับเข้ามาในเรื่องราวของเครื่องรดน้ำต้นไม้พลังงานแสงอาทิตย์ตัวนี้บ้างน้องๆพอได้ทำหรือว่าได้ลองปฏิบัติแล้วเนี่ยมีการนำไปใช้บ้างไหมคะหรือว่ามีเกษตรกรนำไปใช้บ้างไหมคะตรงนี้
ครับ มีผมเท่าที่ทราบเนี่ยก็มีคนโทรมาเขียนเมลมาอะไรเนี่ยครับอยู่เยอะเหมือนกันแล้วก็เอาเรื่องราวไปทำต่อแต่ผมก็ยังไม่ได้เห็นนะครับไม่ได้ตามไปดู
ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เนื่องจากผมเห็นว่ามันง่ายๆผมว่ามีคนทำได้แน่นอน
ค่ะ อาจารย์คิดว่าในส่วนของการต่อยอดตรงนี้จะเป็นยังไงต่อไปคะอาจารย์คะ
คือผมไม่คงมันไม่ทางไปทางอุตสาหกรรมเพราะว่าอย่างที่ถ้าจับทางผมได้ก็คือผมสนใจเรื่องการฝึกศึกษา ผมอยากให้ตามโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เด็กๆมีกิจกรรมเหล่านี้ทำ
ค่ะอาจารย์
เพราะว่าทุกรุ่นทุกปีเนี่ยเด็กๆต้องทำโครงงาน
ค่ะอาจารย์
เพราะนั้นถ้าเกิดเขามองถ้าผมทำเข้าใจถูกเนี่ยเขาเอาเรื่องนี้ไปทำต่อเนี่ย
ค่ะ
เขาจะคิดต่อไปได้หลายๆอย่างแล้วในอนาคตงานนี้มันอาจจะถูกทิ้งไม่ได้มีความหมายอะไรแต่ประสบการณ์ที่อยู่ในติดตัวเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
เขาจะไปทำอะไรออกแบบอะไรที่ซับซ้อนที่ยิ่งใหญ่ได้ในอนาคตครับ
ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยฝากถึงคุณผู้ชมนะคะที่ชมรายการเกษตรกรออนไลน์หรือว่าเกษตรกรที่ชมรายการของเราด้วยค่ะ
คืออยากให้ส่งเสริมช่วยกันส่งเสริม งานประดิษฐ์ของเด็กๆนะครับ
ค่ะ
อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเป็นภาระที่โรงเรียนไปกำหนดให้เด็กทำให้นู่นทำให้นี่เขาจะทำได้หรือว่ามองว่าจะต้องใช้เงินมหาศาลผมบอกลองมาคุยกับผมดู
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ทุกงานนะครับที่ผมทำแล้วส่งประกวดหรือว่าไปแสดงเมืองนอกอะไรได้หลายๆที่มาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ลงทุนต่ำมากครับเพราะวิธีคิดของเราเนี่ยเราคิดจากวัสดุเหลือใช้ เพราะฉะนั้นอยากให้ส่งเสริมแล้วก็ช่วยสนับสนุนเขาให้กำลังใจเขาด้วยนะครับเขาทำอะไรบางทีมันอาจจะไม่หวือหวานักแค่เอาไฟเอาถ่านไฟฉายสองก้อนไปขยับปากตุ๊กตา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่ได้เหมือนหุ่นยนต์อะไรคือแค่ขยับก็แก๊กก็แก๊ก
ค่ะอาจารย์
ก็ต้องชมเขานะครับ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายแล้วอยากจะให้อาจารย์นะคะช่วยฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งช่องทางค่ะเผื่อว่าคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะพูดคุยกับอาจารย์ค่ะทาง Facebook ก็ได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับก็คือต้องรบกวนนะครับว่าช่องทางอื่นอาจจะยังไม่สะดวกในเวลานี้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ทาง Facebook
ค่ะ
ค้นหาคำว่าชมรมสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ครับ
ค่ะอาจารย์ search เป็นภาษาไทย
ครับแล้วชื่อผมพันเอกสิทธิโชคมุกเตียนะครับจะ
ค่ะ
search หาก็ได้ถ้าจะดูผลงานผม
ค่ะอาจารย์
ก็คือหาชื่อสิทธิโชคมุกเตียนะครับจะมีอยู่บ้างครับ
ค่ะ search เป็นชื่อของอาจารย์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะคะที่มาให้ข้อมูลกับทางรายการแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้พูดคุยกับทางด้านท่านอาจารย์นะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณทางด้านท่านอาจารย์ไหมนะคะที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางรายการนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจค่ะอาจารย์ท่านแจ้งมาแล้วนะคะทางด้าน Facebook เป็นช่องทางที่ทางด้านอาจารย์นะคะพูดคุยแล้วก็สะดวกติดต่อมากที่สุดนะคะสำหรับคุณผู้ชมค่ะที่ติดตามรายการเกษตรกรออนไลน์สามารถติดตามได้ทุกวันนะคะเวลาดีๆเช่นนี้ 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทางที่นี่เลยนะคะช่อง MOAC TV ค่ะเราจะนำเรื่องราวนะคะทางด้านการเกษตรเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมที่น่าสนใจรวมไปถึงข่าวสารนะคะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบในทุกๆวันแน่นอนวันนี้หมดเวลาของทางรายการเกษตรกรออนไลน์แล้วนะคะขอบคุณในการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ